เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานในวันนี้
โอ้โหคืองานแบบงานใหญ่มาก
งานใหญ่มากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ทางสยามพารากอนได้แบบเชิญพวกเราเนาะแบบมาร่วมงานตรุษจีนนี้แล้วก็เดี๋ยว
จริงแบบ ใช่ แล้วถือว่าปีนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่18 ด้วย
อาใช
คือแบบเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากใช่
่เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าโชว์เนาะแบบว่าล่อ่ลูกแก้วมังกรเงินมังกรทองด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช มังกรใช่ ครับผม
เป็นไงตื่นเต้นไหมเพราะว่าเราต้องแบบเหมือนมีโชว์ด้วย
อุ๊ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โฮ ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้วคนแบบคนมาเยอะด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
อ่ะแล้วเสื้อผ้าในวันนี้หน่อยทุกวันนี้
โอ้โฮ
คือเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะครับ <laughs> คือ
<laughs> อลังการมากไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อน
อลังการมากใช่ผมไม่เคยเลยผมไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้มาก่อน
ใช่ หล่อไหมครับ
หล่อค่ะโอเค
อา
<laughs> หล่อไหมครับหล่อค่ะโอเค
เออ
อ่ะเราถามเรื่องผลงานเราหน่อย
ครับ
อืม
EP เมื่อวาน EP 10
โอ้โ
โอ
เต็มไปด้วยความดรา
้
ฮ
ม่า
ใช่ใช่ดราม่าก็เราก็เหลืออีกแค่2
ใช่ๆ
EP แล้วเร็วมาก
อืม
ก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะชอบนะครับซีนดราม่านะครับ
<laughs>
<laughs> คือดราม่าแบบหนักหนักมากหนักมากสนุกมาก
ใช่แล้วก็ ทิ้งท้ายด้วยการที่แม่ทีเนี่ยโทรมา
อ่าใช่
ก็มันจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าหรือว่าหือหรือจะหวาน <chuckles> หรือจะหวาน
ใช่หรือจะว่าหรือ จะยังไงก็รอติดตามนะครับ EP 11นะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ ใช่
แล้วเป็นไงบ้างเหมือนซีนเนี้ยถูกพูดถึงอย่างมากเลยว่าแบบซีนดราม่า
โอ
อ
เป็นแฟนพูด่
้
า
ถึงมากเลย
อืม
คือเหมือนแบบ คือจังไอในตอนที่ถ่ายอะครับตอนที่ถ่ายทำใน คือแบบเหมือนเป็นการ improvise ซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นการที่แบบส่งอารมณ์กันไปมาอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเล่นเล่นไปเรื่อยพี่เฟชก็ส่งอารมณ์แบบดีมากก็เลยแบบเออเอามือแบบป้าติ๋มมาตบหน้าตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ยคือแบบก็คนเป็นแม่อะก็คือแบบ
ใช่
ตีลูกตัวเองก็คือแบบทนไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนตัดไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
โอ้โฮวันนั้นคุณแบบ สุดยอดมากเพราะว่าผมเองก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์กับพี่แชมป์อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าการเล่นตรงข้างหน้าเรามันแบบเขาส่งอารมณ์กันรุนแรงมากเลยอะแล้วเราแบบเราสะเทือนใจอะมันเป็นแบบซีนครอบครัวอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออน้ำตาไหลเลย
ตรงหมด อืม
สงสาร
<laughs>
แต่ว่าเก่งมากครับ
ขอบคุณครับผมคุณก็เก่งเหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวจะมีดู EP สุดท้าย
อ่า
อา
ใช่ใช่ก็ EP 10 EP 12นะครับวันที่3กุมภานะครับก็มาเจอพวกเราได้นะครับเป็นการแบบดูพร้อมกันกับทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่ที่สยามพารากอนนะครับผม
ครับผมสยามภาวลัยนะครับผม
ครับผมก็สามารถจอง
ใช่
ticket นะครับได้ทาง Ticket Melon นะครับผมเริ่มพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม พรุ่งนี้ใช่
ใช่
ใช่พรุ่งนี้
ตั้งแต่เวลา9โมงเป็นต้นไปครับผม
ใช่ครับ
ให้กำลังใจหน่อยเพราะว่ามันจะต้องเป็นศึกใหญ่แน่
อ่าโหก็สู้ๆนะครับขอให้ได้มาดูด้วยกัน
<chuckles> ใช่ๆๆขอให้กดบัตรได้นะครับ
ใช่ครับใช่ สู้ๆครับผม <laughs>
<laughs>
แล้วก็มาพูดถึงงานเพลงหน่อย
งานเพลงใช่ไหมครับ
อืม
ก็เพิ่งปล่อยไปล่าสุดนะ Fly นะครับผมก็ คือกระแสตอบรับดีมากคือแบบคือผมไม่เคยเลยที่แบบขึ้นแบบ trending on music อะไรเงี้ยผมไม่เคยเลย แต่ Fly เนี่ยคือผมปล่อยไปสักประมาณ 3 วันอะไรเงี้ยขึ้นที่ 13 13 trending on music อะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
appreciate มากภูมิใจมากครับขอบคุณทุกคนมากครับใช่
แล้วก็เหมือนไปติดไปให้มีโหวตของ T-Pop ด้วย
อ่าใช่ใช่ก็ Fly ตอนนี้ก็เข้า T-pop เรียบร้อยนะก็ฝากไปโหวตด้วยนะ <laughs> ฝากนะครับ
<laughs>
แล้วก็แบบเพลงต่อไปจะลองชวนบอมมา
คุณสนใจไหมล่ะคุณสนใจไหมล่ะ
<laughs>
แต่จริงๆคนนี้เขาสนใจด้านร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับ
เพิ่งเริ่ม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 ฝึกครับ
<laughs> ใช่ใช่
จะชวนเขามีโอกาสได้แบบเพลงไหม
มีโอกาสมีโอกาสแน่นอนมีโอกาสแน่นอนครับใช่มีโอกาสแน่นอน
ค่าตัวแพงหรือเปล่าเราอ่ะ
ค่าตัวแพงหรือเปล่า
เดี๋ยวติดต่อผู้จัดการผมได้ครับ
โอเคได้ <laughs> ได้
เพราะว่าอย่างต้าแบบปล่อยเพลงมาเยอะมันจะมีโอกาสได้แบบบรรลุเป็นอัลบั้ม
ครับ เปิดตัวเป็นอัลบั้มไหมเหรอ
อืม
คือเอาจริงๆอ่ะผมเคยวางแผนไว้ว่าเออแบบจะทำอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ผมแบบมาคิดดูอีกทีแบบผมว่าแบบเว้นช่วงไว้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมมีเพลงแบบที่ยังไม่ได้ปล่อยประมาณแบบ10เพลงอะไรเงี้ยคือเยอะมากคือเยอะเยอะมากจริงใช่แต่แบบผมก็คิดไปคิดมาก็แบบเอ้ยปล่อยเป็นซิงเกิลซิงเกิลไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยใช่แต่ในอนาคตมีแน่นอนครับ
<laughs> เป็นอัลบั้มได้เลยนะ
แล้วแผนสำหรับเพลงต่อไปได้วางๆไหมคะ
เพลงต่อไปใช่ไหมคือตอนเนี้ยคือมันเป็นเพลงที่แบบผมทำเสร็จแล้วแล้วแบบดองไว้อะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ผมก็จะทยอยปล่อยทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เพลงผมที่ทำมาแล้วก็จะเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ใช่ แต่ก็มีแบบเพลงรักก็มีอะไรเงี้ย ใช่ครับมีเพลงแบบ ไม่บอกดีกว่า
อ่า
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราจะมีโชว์ด้วยที่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ช้างเสือ
อ่าใช่ครับก็วันที่22พรุ่งนี้นะครับที่เสือเอกมัยนะครับเป็นทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็ฝาก
อืม
ติดตามด้วยนะครับผมใช่
แล้วจะบอมจะไปให้กำลังใจเขาหรือเปล่า
<laughs> ว่างไหมคุณว่างไห็ม
<laughs> ก เดี๋ยวรอดูนะครับผม
<laughs>
ถ้าไปนี่ชวนขึ้นเวทีไหม
เชิญขึ้นเวทีเลยเชิญขึ้นเลย
อืม <laughs> ไปเรื่อย
<laughs> ครับ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวบอกบอมมี TikTok
TikTok เหรอ อ๋อผมก็ <laughs> มี TikTok ครับผมแต่ผมก็
อืมใช่
มั่วๆซั่วๆไปก่อนตอนนี้อะไรเงี้ยก็ลงคลิปกินคลิปนู่นคลิปนี่อะไรเงี้ย
อืม ใช่เป็นคอนเทนต์กินใช่ไหมอืม
คอนเทนต์กินไปครับผมใช่คนก็แบบชอบเห็นเรากินอะไรเงี้ยแล้วก็ในซีรีส์ผมก็มีฉากที่แบบกินอร่อยอร่อยเยอะ <laughs> ใช่
ทุก EP ทุก EP
แล้วแบบติดใจไหมแบบพอเริ่มพอเราเริ่มเปิดมาแล้วแบบแฟนๆชอบแบบติดใจในการแบบ
เล่น TikTok อะครับ
เออ
ก็สนุกดีครับผมสนุกดีแล้วก็แบบมันรวดเร็วกว่าแบบแพลตฟอร์มอื่นเยอะมากเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ว่าก็สนุกดีครับผมแบบได้ลองแบบถ่ายคลิปเล่นเองอะไรเงี้ยครับ
สนุก ใช่
นี่ไงปรึกษาตาอะไรนี่เขาเป็น
โอ้โห
โอ้
ดาว
ผมลงอะไรไม่รู้แต่ละอย่าง
โห
แล้วแบบพอเราแบบเหมือนจะมีโอกาสได้แบบทำ vlog จริงจังไหมอะ
ก็คิดไว้ครับผมคิดไว้แบบอยากจะทำแบบเป็น vlog ยาวขึ้นมานิดหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ก็
อืม
<chuckles> ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม <chuckles>
ได้วางไว้ยังแง้มๆมาให้ฟังหน่อยสิว่าแบบ
<chuckles> มีก็มีคิดถึงเรื่องพวกยูทูบอะไรอย่างงี้บ้างครับผมใช่ก็จะเป็นแบบ vlog ที่แบบยาวขึ้นเพราะว่า TikTok ผมแบบเป็นคลิปสั้นๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะสำหรับแผนในอนาคตเราจะมีผลงานอะไรออกมาอีกบ้าง
อืม
ผลงานเหรอครับ ก็ส่วนของผมก็ ปล่อยเพลงเรื่อยๆนะครับใช่ก็ <laughs> ฝากติดตามได้ใน YouTube นะครับชาวอาชีวะนะครับผม
ครับ ของผมก็มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้วครับแต่ว่าขออุบไว้ก่อนแล้วกันใช่ยังพูดไม่ได้
โอ้ my god <laughs>
อ่ะแล้วก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนอ่ะอวยพรหน่อยอวยพรแฟนๆหน่อย
อืม
โอเคนะครับผมก็สวัสดีวันตรุษจีนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับร่ำๆรวยๆนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ครับ ใช่ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตนะครับไปไหนทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะครับ
ใช่ ครับ
โอเคนะคะ